ห้าอาหารนะครับที่ควรเลี่ยงเลยนะหลังออกการออกกำลังกายนะครับ แม้ว่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะเติมพลังงานให้ร่างกายโดยอาหารที่ดีนะครับภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับหลังการออกกำลังกาย แต่ก็มีอาหารบางประเภทนะครับที่เหมาะกับการฟื้นฟูร่างกายมากกว่านะครับ แล้วก็ห้าอาหารนี้นะครับควรเลี่ยงเลยนะหลังออกกำลังกายนะครับมีอะไรบ้างมาดูกัน อันที่หนึ่งเลยครับคือเครื่องดื่มชูกำลัง ฟังดูแล้วนะครับมันเหมือนจะเครื่องดื่มที่เหมาะกับการเติมพลังนะหลังออกกำลังกายแต่แท้จริงแล้วเนี่ย เครื่องดื่มชูกำลังนะครับเหล่านี้ไม่ได้ดีอย่างที่ชื่อเรียกเลยนะครับสาเหตุเพราะอะไร เพราะเครื่องดื่มลักษณะนี้นะครับส่วนใหญ่มักจะเต็มไปด้วยน้ำตาลสารให้ความหวานและก็สารเติมแต่งอื่นๆซึ่งมันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคุณสูงพุ่งสูงขึ้น เว้นเสียแต่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาระดับโปรหรือนักวิ่งฝึกซ้อมหนักสำหรับมาราธอนต่อเนื่องเป็นประจำไม่เช่นนั้นนะครับแนะนำให้หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มนะครับประเภทนี้ไปเลยแล้วหันมาดื่มน้ำเปล่าแทนนะครับ อันที่สองเลยนะครับคือกาแฟครับ กาแฟนะครับแม้ว่าจะดึงพลังงานของคุณขึ้นมาได้ก็จริงแต่ผลข้างเคียงนะครับจะทำให้ร่างกายขาดน้ำเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดี ยิ่งไปกว่านั้นกาแฟนะครับยังกระตุ้นปล่อยฮอร์โมนความเครียดนะครับคอร์ติซอลนะครับซึ่งยิ่งจะเพิ่มนะครับขึ้นในระหว่างการออกกำลังกาย คอร์ติซอลมากเกินไปจะนำไปสู่การอักเสบนะครับปัญหาทางหัวใจและก็หลอดเลือด รวมถึงความแปรปรวนของฮอร์โมน ดังนั้นกาแฟจึงเหมาะกับการดื่มก่อนออกกำลังกายมากกว่านะครับ อันที่สามคือโปรตีน shake นะครับ ไม่ได้ทุกยี่ห้อนะ <laughs> โปรตีน shake นะครับไม่ได้ถูกสร้างมาเท่ากันนะครับดังนั้นคุณจึงควรระมัดระวังในการเลือกชนิดของโปรตีน shake นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบผงหรือแบบขวดพร้อมดื่ม ควรเช็คส่วนผสมที่ข้างผลิตภัณฑ์นะครับเสมอว่า เพราะมันมีโปรตีนนะครับผงหลายยี่ห้อที่อัดแน่นไปด้วยน้ำตาลนะครับสารให้ความหวานเทียมและก็สารเติมแต่งอื่นรวมถึงแป้งด้วยนะ อันที่สี่เลยนะครับอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตต่ำนะครับ แม้ว่ามื้ออาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำช่วยลดน้ำหนักได้ดีนะครับแต่กลับไม่ใช่ตัวเลือกที่สุดสำหรับการฟื้นฟูร่างกายหลังการออกกำลังกาย คาร์โบไฮเดรตนะครับมีความสำคัญนะครับในการเติมพลังงานให้กับร่างกายหลังผ่านการออกกำลังกายหนัก เพราะร่างกายนะครับจะดึงพลังงานนะครับจากแหล่งเก็บกลูโคเจนนะครับเป็นหลัก แต่ไม่จำเป็นต้องทานขนมปังนะครับเพื่อเติมคาร์โบไฮเดรตคุณสามารถเลือกพุ่งเป้าไปที่ธัญพืชไม่ขัดสี ถั่ว ผลไม้ผักและอาหารเหล่านั้นนะครับให้พลังงานและสารอาหารที่จำเป็นต่อการฟื้นฟูกล้ามเนื้อช่วยร่างกายกลับมาสดชื่นพร้อมออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ ส่วนอันที่ห้าเลยนะครับอาหารเค็ม แม้ว่าเหงื่อนะครับจะดีต่อผิวนะครับแต่ว่าการขับเหงื่อเยอะก็ทำให้ระดับน้ำตาลนะครับระดับน้ำและโพแทสเซียมในร่างกายนะลดลง ส่งผลให้เราเนี่ยมักอยากกินของเค็มนะครับหลังออกกำลังกายแต่พยายามหักห้ามใจไว้แทนที่จะโหยหาขนมขบเคี้ยวกรอบๆเค็มๆนะหันมาหาของว่างนะครับอย่างกล้วยดีกว่า กล้วยเนี่ยอุดมไปด้วยโพแทสเซียมนะครับซึ่งช่วยทดแทนโพแทสเซียมที่เสียไประหว่างการออกกำลังกายแถมยังเป็นพลังงานที่ดีเยี่ยมได้ด้วย ห้าประเภทนี้นะครับเว้นได้ก็เว้นไปก่อนนะครับหลังจากออกกำลังกายนะครับลองเอาตามคำแนะนำตัวนี้ดูสุขภาพดีด้วยนะครับ